มาแล้วครับ รถขุด Kubota KH-021 ขนาดเล็กแต่ทรงพลังนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ มีใบอินวอยครบถ้วน รับประกันว่าไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย เหมาะกับงานขุดขนาดเล็ก งานเกษตรงานก่อสร้าง งานปรับพื้นที่ในสวน หรือแม้แต่งานขุดวางท่อระบายน้ำ งานขุดดินทั่วไป ใครที่กำลังมองหารถขุดที่ราคาไม่แพง แต่ใช้งานได้คุ้มค่า และมีสภาพดีพร้อมลุยงานได้ทันที คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ จุดเด่นของคันนี้คือ เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบที่ให้กำลังขุดดีเยี่ยม เดินเรียบ ประหยัดน้ำมัน ทำงานต่อเนื่องได้นาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนสูง หรือเครื่องสะดุดง่าย ระบบปั๊มเป็นแบบปั๊มเฟือง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน แรงดันน้ำมันคงที่ ส่งกำลังได้ดีทำให้การทำงานของแขนและบุ้งกี๋มีความต่อเนื่อง ไม่สะดุดเหมือนปั๊มรุ่นเก่าที่ต้องรอแรงดันสะสม และที่สำคัญ คันนี้ใช้ control ลูกหมาก ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น และลดอาการสั่นสะเทือนขณะทำงาน มือใหม่ที่ไม่เคยใช้งานรถขุด ก็สามารถเรียนรู้ได้ไว ควบคุมง่าย ไม่ซับซ้อน ช่วงล่างเป็นแทร็กยาง สภาพยังดีมาก พร้อมใช้งาน ไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นผิว แทร็กยางช่วยลดแรงกระแทก ไม่ทำลายพื้นผิวถนนหรือพื้นที่ที่ต้องการถนอมผิวดิน เหมาะกับการทำงานในสวน บริเวณที่เป็นพื้นคอนกรีต หรือแม้แต่ในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวต่อแรงกดทับ และยังมาพร้อมใบดันดิน ซึ่งช่วยให้การปรับพื้นที่ก่อนและหลังการขุดเป็นเรื่องง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้แรงงานคนมาก ประหยัดเวลาและทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ใช้งานมาเพียง 4,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้น ถือว่าน้อยมากสำหรับรถขุดนำเข้าที่สำคัญ คันนี้ผ่านการตรวจเช็คจากทีมช่างมืออาชีพ ทั้งระบบเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟ และระบบส่งกำลังทุกอย่างพร้อมใช้งาน 100%ไม่ต้องซ่อมเพิ่มให้ยุ่งยาก ใครที่กังวลเรื่องรถมือสองสภาพไม่ดี ซื้อมาต้องซ่อมก่อน คันนี้ตัดปัญหานั้นไปได้เลย เพราะเราตรวจเช็คให้ครบถ้วนแล้ว เก็บงานทำสีใหม่ทั้งคัน ให้ดูสวยสะอาดเหมือนได้รถใหม่ ใช้แล้วมั่นใจ ไม่ต้องกลัวเจาะซ่อม เหมาะกับหลากหลายงาน ทั้งงานขุดร่องสวน ขุดบ่อปลา ขุดวางท่อประปา ท่อไฟฟ้า งานขุดดินในไซต์ก่อสร้าง ใช้ในพื้นที่จำกัดได้ดี เพราะตัวรถเล็กคล่องตัว สามารถเข้าถึงพื้นที่แคบๆได้ง่าย แต่ยังคงให้กำลังขุดดี ไม่แพ้รถขนาดใหญ่ และด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้การขนส่งสะดวก สามารถใช้รถบรรทุกเล็กขนย้ายไปตามไซต์งานได้ง่าย ประหยัดค่าขนส่งไปได้อีกเยอะ เราจัดให้ในราคาสุดพิเศษเพียง 165,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขุดที่สภาพดี พร้อมใช้งาน ไม่ต้องซ่อมเพิ่ม สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริง และทดลองขับได้ที่บริษัทของเรา เรามีรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นให้เลือกมากกว่า 100 คัน ทุกคันผ่านการตรวจเช็คและพร้อมใช้งานทันที